โง่ก็ไปไปหาเองคำตอบอะ เธอฉลาดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวถ้าใครจะถ่ายรูปใครจะใครจะสอบถามปัญหาการเมืองความขัดแย้งถามใครคนนี้นะ อะไรวะ ต่อปากกับฉันหรอก ต่อปากต่อคำก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ออกไปข้างนอกรถ ให้พูดเมื่อกี้เนี่ย
Loyalty's a business, trust is the commodity. You roll the dice and you can play like Monopoly.
ไม่ต้องถาม
ท่านครับท่านครับ หันทางนี้หน่อยครับ แต่นี่หวานอยู่แล้วนะผมไปเมืองนอกไม่หวาน เราดีที่สุด แต่ทำไมจะส่งออกไม่ได้ ไปตั้งสามสิบกว่า
นายกหันมาหน่อยค่ะนายกกินช้า
หนานะเธอ แต่เดี๋ยวไปนะนะเปิดได้มันก็ต้องหาที่ไปนะ ไม่เป็นไม่เป็นเขาคนไทยเขาเป็นคนไทยเออ เขาเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นคนไทยก็ต้องเข้าใจ แล้วและแล้วผมเนี่ยเป็นผู้ที่บริหารผู้ที่ใช้อำนาจใช้กฎหมายก็ต้องอดทนฟังเขาอย่าใช้ความรุนแรงกันแล้วกันเมื่อกี้ก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรงไม่ใช่เหรอคนที่เขามาแสดงอะไรให้ผมดูเมื่อกี้เนี่ย
ตัว
เขา
การแสดง
ไม่ต้องไม่ต้อง ผมไม่ได้
ตกใจไหม
ตกใจขนาดนั้น
คะไหมคะว่าจะมีคนต่อต้านคาดการณ์ไหมคะหรือว่าคิดว่าจะไม่มีเลย
เฮ้ยมันก็มีมันจะพร้อมมีโอกาสมีทั้งนั้นน่ะ เนี่ยตอนนี้ปลอดภัยที่สุดก็อยู่ท่ามกลางสื่อนี่แหละ ปลอดภัยไม่มีใครทำร้ายผมหรอก หรือไอ้นี่เอง
นายกนายกเห็น
มา
นายกสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มี
เฮ้ยไม่รู้จักเขาตัวเต็มเถือไอ้บ้าเนี่ย การการแสดงของคนต่างจังหวัดของชนบทเวลาเขามีกิจกรรมอะไรมีกระมีกระตั้วแล้วมาไล่
เป็นนกเหรอคะหรืออะไรคะกระตั้ว
เฮ้ย เลยเว้ย
กระตั้วคือ
เดี๋ยวไปหาใหม่ว่าตัว
หืม ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เมื่อวานนี้ อะไรวะฉันไปหาหมอดูอีทีที่ไหนเมื่อไหร่ ไอ้นี่มโนไปเรื่อยพอมันนึกว่าโอ้โห ไม่เคยไปให้ตายดับมันไม่เคยไป อย่ามั่วอย่ามั่ว หมอดูก็ฟังไว้ก็ไม่เสียหายก็เขาบอกว่าห้ามดูถูกกันไม่ใช่เหรอ ก็เป็นเป็นศาสตร์เป็นเขาเรียกอะไร แต่ผมว่ามันอยู่ที่ดูยังไงถ้าเขาดูให้คุณเป็น นายกแล้วคุณไม่ทำความดีมันจะได้เป็นไหมล่ะ หรือเขาบอกคุณจะรวยแต่คุณนอนบนเตียงไม่ทำงานทั้งวันมันจะรวยไหมเพราะนั้นก็โอเคมาประกอบเฉยๆก็อย่าไปงมงาย ฟังไว้ส่วนใหญ่ก็จะเตือนเรื่องอุบัติเหตุเรื่องอะไรนี้ก็ก็ฟังไว้หน่อยไม่เห็นเป็นไรเลย นะเขาบอกอุบัติเหตุผมมีอย่างเดียวอ่ะ ประธานนักข่าว มีอะไรต่อไป ฮะ ตบตบตีไหม ตบตีด้วยวาจา ตบตีด้วยวาจานะผมไม่ใช่คนอะไรแต่ผมดุนะ ไอ้ผมถามแล้วไม่เข้าใจอีกเดี๋ยวด้วย ได้อยู่แล้วโอเคมันไม่ต้องนะรั่วเลิกก็ปล่อยไป อืมผมว่ามันมันมีชะตาชีวิตอยู่แล้วนะชะตากรรมอยู่แล้วนะชะตาบ้านเมืองมันมีอยู่แล้วล่ะนะถ้าถ้าทุกอย่างมาดีขึ้นแล้วก็เมื่อไหร่ที่ฟ้าดินเห็นเองอะนะ พระสยามท่านก็ดูอยู่นะพระพรหมท่านก็ดูอยู่ อืมไม่รู้อะ ก็แล้วแต่บางคนก็บอกให้ดูเป็นให้น้อยบางคนก็เป็นให้มากก็ไม่รู้สิแล้วแต่พวกเรา ไม่เอาอะ ไม่เอา เดี๋ยวก็ทุ่มไปเลยที พอแล้ว
ด่ามาดิด่าผมมาเลยไม่กลัวอยู่แล้วด่ามา ว่ามาถ้าประเทศชาติมันย่อยยับไปแล้วก็อย่ามาโทษฉัน พูดทุกอย่างรู้เรื่องเพราะว่าอ่าน เคยอ่านบ้างไหมหนังสือ
อ๋ออ่านอยู่ค่ะ
อ่านแล้วเจอไหมที่รัฐบาลที่ทำดีๆอ่านบ้างเปล่า แล้วส่งมาทำไมวะ ส่งไว้
เรื่องอะไร
โง่ก็ไปไปหาเองคำตอบอะ
อ้าว
เธอฉลาดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อะไรล่ะหนึ่ง ก็ผมบอกแล้วไงคนคนออกมายังไงพรรคการเมืองมันคนเลือกไม่ใช่เหรอ แล้วถ้าในพรรคมีก็ในพรรคไปก่อนเว้นแต่มันขัดแย้งเป็นไม่ได้มันก็ไปหาคนนอกมาที่ไม่ใช่ผม ใครตัดสินเขาแล้ว ผมไงเข้ามาให้ท่านยังไงเล่า แล้วท่านอยากให้ผมมาอีกหรือไง คุณไม่ไว้ใจผมเลยอ่ะที่ผมอยู่กับท่านมาสองปีเนี่ยคุณไม่เห็นผมทำอะไรบ้างเลยหรือไง ฮะ คุณไว้ใจคนอื่นหมด ทุกคนแต่คุณไม่ไว้ใจผม ไร้ค่า
เดี๋ยวอะไรอื่นๆก็เดี๋ยวคุณฟังแล้วไปศึกษานะครับเดี๋ยวถ้าใครจะถามอะไรผมเชิญนะเอามาเลย แล้ว ให้ตามมา เดี๋ยวถ้าใครจะถ่ายรูปใครจะใครจะสอบถามปัญหาการเมืองความขัดแย้งถามใครคนนี้นะ การเฉยๆ นี่ บ๊ายบาย
นั่งก่อนครับนั่งก่อนครับขอถ่ายหน่อยหลบก่อนหลบก่อน
ส่งถวายไปแล้ว
คุณก้าวไปแล้ว
นี่ถามมันดิการค้าพาณิชย์ถามดิ การเมืองมันไม่ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นหมดหรอก
เดี๋ยวฝ่ายเศรษฐกิจทำ เดือนแรกดีแล้วค่ะ
ต่อปาก
ต่อปากต่อคำก็ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ไง นินทาอะไรวะ มาต่อปากกับฉันหรอก ต่อปากต่อคำก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ออกไปข้างนอกรถ ให้พูดเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย ไปกลับบ้านเลย